สวัสดีครับนะครับ ผมก็มีเหรียญนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ ปี08นะครับ รุ่นนะครับ ทะเลซุงนะครับ นำมานะครับ ชี้จุดตำหนินะครับ ของเหรียญจริงเหรียญ ไม่จริงนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ซึ่งนะครับ บางท่านเนี่ยเพื่อนๆบางท่านบางคนนี่อาจจะ โดนไปแล้วนะครับ นี่นะครับสาเหตุที่ทำให้นะครับพระหลวงปู่ทวดนะครับ มีคุณค่านะครับ มี ราคาเนี่ยลดต่ำลงก็เพราะว่านะครับ การปลอมนี่นะครับ อย่างรุ่นนี้ก็เหมือนกันนะครับ มีการปลอมนะครับ ออกมาเยอะมากนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นเนื้อสำริดนะครับ เนื้อสำริดนะครับ ถ้าเป็นเนื้อกระไหลทองนั้นนะครับ เก๋เลยนะครับ จะมีเนื้อสำริดกับเนื้อนะครับ ทองแดงแล้วก็มีเนื้อทองคำนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ในเหรียญหล่อรุ่นนี้นะครับเขาเรียกว่าเหรียญหล่อปั๊มนะครับ เนื้อสำริดนะครับ ท่านดูในพิมพ์นะครับ จะมีความคมมากนะครับ รุ่นทะเลซุงนะครับ คมจน นะครับ แล้วเขาจะแยกแยะยังไงนะครับ ว่าอันไหนเป็น นี่นะครับ ในเหรียญที่เป็นเนื้อสำริดนะครับ ในแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะมีการเจิมนะครับ เจิมที่นะครับตรงหน้าผากนี่ครับ พาดมาจมูกนี่นะครับ ที่เราเข้าใจผิดคิดว่าเป็นพิมพ์บล็อกแตกบล็อกแตกอะไรไม่ใช่นะครับ เกิดเป็นการเจิมนะครับ เป็นการเจิมนะครับ เป็นลักษณะการเจิมนะครับท่านดูดีๆนะครับ ของปลอมนั้นนะครับ จะไม่มีนะครับ ของปลอมนั้นจะไม่มีนะครับ ที่เป็นเนื้อกระไหลทองนั้นนะครับ จะไม่มีนะครับ จะไม่มีตรงจุดนี้นะครับ นี่นะครับ คมมากนะครับ ของแท้นี่สังเกตได้ง่ายนะครับ ตรงจุดสังเกตนะครับ ก็มีหนึ่งนะครับ ความคมนะครับ ท่านดูนะครับ หน้าตานะครับหลวงปู่ทวดนะครับ ดูใบหูนะครับ คมชัดนะครับ ลักษณะของเหรียญนะครับ จะมีขอบนะครับ เป็นสันนะครับ รอบนะครับ มีการเจิมนะครับมีการเจิมตรงหน้าผากนี่นะครับ เป็นการเจิมนะครับ ไม่ใช่บล็อกแตกนะครับเข้าใจผิดนะครับ บัวนะครับดูบัวนะครับคมมากนะครับ หรือจีวรคมนะครับ คมแบบมีมิตินะครับท่านดูนะครับ นี่นะครับ ของเก๊นี่จะคมแบบแข็งๆนะครับไม่คมไม่อ่อนช้อยนะครับ ดูนะครับดูเท้าทั้งสองข้างนะครับ คมมากครับดูนะครับ ดูนะขาวนะครับแล้วก็ดูมือนะครับ ดูมือนะครับ ถ้าของถอดนะครับของเก๊นะครับมือจะกิ่วๆคอดๆนะครับมือนะครับข้อมือจะกิ่วๆคอดๆนะครับ อันนี้ถ้าของแท้ก็จะนะครับคมมากเลยนะครับ ในเนื้อทองแดงนั้นนะครับจะไม่มีตรงรอยเจิมนะครับในเนื้อทองแดงนะครับไม่มีรอยเจิมนะครับ มีบัวห้ากีบเช่นเดียวกันนะครับ ในเนื้อทองคำนะครับ ในเนื้อทองคำจะมีแค่6กีบนะครับ จะไม่มีกระไหลทองนะครับ6อันที่บอกว่าพิมพ์นิยมนิยมนะครับไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ บางท่านอาจจะเห็นว่าช่วงนี้ราคากำลังถูกพระมีอนาคตไกลนะครับ กว้านซื้อไว้เป็นทีละ100 เหรียญ20 องค์อย่างเงี้ย นะครับ ท่านเสร็จเลยตอนนั้นท่านเสร็จเลยนะครับ ดูด้านหลังนะครับ เป็นเนื้อสำริดนะครับ ชั่งน้ำหนักแยกกันไม่ออกนะครับระหว่างสำริดกับทองแดงนะครับ น้ำหนักจะใกล้เคียงกันนะครับ แต่สิ่งที่นะครับแยกกันออกก็คือนะครับ สำริดนี้จะไม่มีนะครับไม่มีเม็ดผดไม่มีสนิมนะครับ เพราะสำริดนี้เป็นสารบริสุทธิ์นะครับ จุดตายก็คือนะครับตัวตัดนะครับตัวตัดนะครับ ตัวตัดนะครับพลิกเหรียญมานะครับด้านขวานะครับ เห็นไหมครับ ปึ๊บ แฮนดูนะครับ หูเหรียญด้านขวานะครับพลิกมานะครับ จะมีบ้างหนึ่งบ้างนะครับ เดี๋ยวนะครับดูนะครับ นี่นะครับอยู่ด้านขวานี้นะครับ จะมีบ้างหนึ่งบ้างนะครับ นี่เห็นนะครับไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ นี่คือตัวตัดนะครับ ถ้าของเก๊นี่จะไม่มีบ้างนะครับ ด้านนี้ไม่มีนะครับ ด้านซ้ายไม่มีนะครับ โรงเรียนด้านขวานี้นะครับ จะมีบ้างหนึ่งบ้างนะครับคมๆเลยนะครับ นี่ เหมือนกันกับเหรียญ หลวงปู่ทวดรุ่นแรกนะครับ ลักษณะ นะครับ แล้วก็นะครับ มุมนะครับ มุมเหรียญนะครับ นี่นะครับจะมี แท่งนะครับอยู่มุมนะครับ แท่งกลมๆเล็กๆนะครับ มีทุกองค์นะครับ ตัวตัดนะครับ เป็นตัวบังคับเลยนะครับ ด้านนี้ก็เช่นกันนะครับ จะเป็นแท่งนะครับที่มุมนี้นะครับ แท่งหนึ่งนะครับนี่แท่งคมๆเลยนะครับนี่ นะครับ ในเหรียญที่เป็นเนื้อสำริดนะครับ ตรงใต้ฐานนะครับ จะ ต้องนะครับมีเนื้อนะครับนี่ครับเป็นใหญ่ๆอย่างนี้ทุกองค์นะครับ นี่ บริเวณใต้ฐานกลีบบัวล่างนี่นะครับ ในเนื้อสำริดนะครับ ส่วนในเนื้อทองแดงจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับ ในเหรียญทองแดงจะปั๊มเลยนะครับ แต่ก็เกิดจากนะครับ บล็อกปั๊มตัวเดียวกันนะครับ เกิดจากบล็อกปั๊มตัวเดียวกันนะครับ นะครับ บริเวณด้านหลังนี้จะไม่มีผดนะครับ ถ้าขึ้นเป็นผดเป็นตุ่มเป็นตุ่มเม็ดผดนะครับ เจ๊เลยนะครับ จะมีแค่นะครับ กระแสเส้นกระแสเส้นขนแมวนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ถ้าเป็นเม็ดผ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 ดนะครับ แสดงว่านะครับเป็นทองเหลืองนะครับ หรือ ถ้าเป็นทองเหลืองนี่เก๊เลยนะครับ ถ้าเป็นกระไหลทองก็เก๊นะครับ อันนี้ให้ความรู้กับเพื่อนๆไว้นะครับ ในอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงริ้วจีวรเห็นไหมครับริ้วจีวรตรงกลางนี้นะครับ ตรงใต้วงแขนซ้ายนะองแขนซ้ายนะครับ ดูนะครับ เส้นริ้วจีวรจะคมมากนะครับ แล้วก็จะมีเส้นวงแขนนะครับเห็นไหมครับ เส้นวงแขนนี่ครับ คมมากเลยนะครับ ตลอดแนววงแขนด้านในเลยนะครับ ริ้วจีวรตรงท่อนแขนนี้นะครับ จะคมมากนะครับ ที่จะเห็นนี่นะครับ แล้วก็เส้นวงแขนนะครับ นี่คือริ้วจีวรอีกด้านหนึ่งนะครับ ถ้าของเก๊นี้จะเป็นเส้นริ้วจีวรด้านท้ายนี้จะเป็นเส้นแข็งๆนะครับ จะไม่นะครับ จะไม่ผิวอย่างนี้นะจะไม่เป็นเหลี่ยมนะครับ จะไม่ นี่คมมากนะครับ เห็นไหมครับ ครับ เหรียญนะครับด้านหลังนะครับ หูเจาะหูเหรียญหูปิ้นนะครับปิ้นนิดหน่อยนะครับ ถ้าเหรียญไหนนะครับมีเนื้อพับอย่างนี้นะครับเนี่ยตรงมุมเหรียญนะครับมีเนื้อพับตรงก้นเหรียญอย่างนี้เนี่ย แท้เลยนะครับ นี่นะครับคือเหรียญนะครับ เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับเหรียญหล่อปั๊มรูปเนื้อสำริดนะครับ ท่านลองไปชมของท่านนะครับ นะครับท่านไม่เชื่อท่านไปดูได้นะครับมีประวัติการสร้างนะครับอยู่ที่วัดนะครับ มีเนื้อทองแดงมีเนื้อสำริดนะครับแล้วก็เนื้อทองคำนะครับ กระไหลทองไม่มีนะครับเนื้อกระไหลทองนะครับทองเหลืองก็ไม่มีนะครับ นี่นะครับนำมาฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครนะครับชอบกดไลค์กดติดตามนะครับเตือนไว้นะครับ ท่านใดที่ ราคาซื้อมานะครับในเหรียญที่เป็นเนื้อสำริดนี่ ซื้อมาในราคาไม่เกิน500 บาทนะครับเก๋เลยครับผมบอกได้เลยครับ นะครับ เทียบความคมได้เลยนะครับ สันขอบเหรียญนี่ก็สำคัญนะครับสันขอบวงขอบนะครับต้องเป็นสันนะครับถ้าเหรียญใดนะครับไม่มีสันขอบเหรียญนะครับ เป็นเรียบๆไปเลยนะครับ และอีกอย่างการตัดนะครับดูนะครับ ใครบอกว่าตัดแล้วฉีกนะครับไม่มีนะครับ ตัดฉับเดียวขาดไปเลยนะครับ มีตัวตัดนะครับ ฉีกนิดหน่อยนะครับ ของเก๊นี่จะ ตัดขาดครึ่งนะครับฉีกครึ่งนะครับนะของเก๊นะครับ ครับก็สำหรับนี้ก็นำฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับกับเหรียญ นะครับทะเลซุงหลวงปู่ทวดปี08นะครับ นำฝากเพื่อนๆไว้นะครับอยากให้เพื่อนๆเจอ ของแท้นะครับ ของปลอมนี้นะครับเมื่อวันใดที่เหรียญรุ่นนี้ราคาขึ้นถึง หลักหลายพันวันไหนนะครับ แล้วท่านจะรู้ครับท่านซื้อสะสมไว้นะครับของเก๊นะครับ มันมี ชี้ขาดอีก หนึ่งตัวอยู่นะครับผมยังไม่บอกว่าจุดตรงไหนนะครับ ผมยังไม่เห็นของเก๊ทำแค่นะครับตรงจุดเจิมที่หน้าผากนี่ก็ เรียกว่าจมูกนี่การเจิมนี่ ของเก๊ก็ถอดไม่ได้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับถ้าถอดนี่จมูกจะเละเลยนะครับถ้าถอดออกมานี่นะครับ ถ้าถอดออกมานี่น่าจะเละเลยนะครับถ้าไปถอดมานะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ